สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะ ประจำในวันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ขึ้นนะครับ ขึ้นเก้าค่ำเดือนสามปีมะโรงวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ <coughs> ท่านใดสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ ดูศาสตร์แห่งตัวเลข ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยเนี่ยนะ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ นะ สแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ หนึ่งห้าห้าหกห้าหกเก้าเก้า ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด แปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม <laughs> เบอร์สาธารณะนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็คือเบอร์นี้ไม่ได้โทรออกครับ มีแต่รับเข้า <coughs> นะ บางคนคุณแอดไลน์มาก็คุยไลน์จบครับ เอ่อ ส่วนมากอะถ้าร้อยทั้งร้อยก็คุยไลน์อย่างเดียวนะ ทั้งไลน์ทั้งโทรอะไรก็ Facebook เนี่ย โทรศัพท์ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เว้นแต่จะตามคุณน่ะ โทรไปตาม ตืด ถึงเวลาแล้ว <laughs> อยู่ไหน นะ เออ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นเก้าค่ำมีลักษณะเหมือนขึ้นเจ็ดค่ำแล้วก็จะเป็นจริง เร็วขึ้น นะ ก็จะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันพฤหัสเป็นสวัสดีมาก สาหัวใหม่วันพฤหัสเทวดารักษา ตัดหัวใหม่วันพฤหัสเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสมีทุกทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคมีลาภนะครับ ในดวงชะตา นะ ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ ก็ดวงชะตาทางขวามือต่อเลย ดวงโป๊ยยีสีเขียวในฐานวัน นะครับ ปีเกียงเกียบใช้ ดวงชะตาคุณวันนี้เป็นวันเปี้ยงโง่ เป็นดวงดาว เป็นดาวพระอาทิตย์ เป็นคนที่เปิดเผยครับ เอ่อ ดวงชะตาเมืองก็อย่างเงี้ย นะครับ เป็นพระอาทิตย์ธาตุไฟ นะ เจิดจรัส ตั้งแต่ช่วงเช้า พอหลังหกโมงเย็นไปก็อ่อนระทวยรวยลิน <laughs> ทำอะไรทำช่วงเช้าๆ จะดีประสบความสำเร็จ นะครับ วันนี้เป็นธาตุไฟไฟมีกำลัง นะ เอ่อ ไฟนั้นก็ไปก่อเกิดธาตุดิน เพราะฉะนั้นคนธาตุดิน ไม่ว่าจะเป็นดินกี้หรือดินโบนะครับ วันนี้ก็ถือว่าคุณมีโอกาส ที่จะได้พัฒนาความรู้ความสามารถสิ่งที่ดีๆต่อไป นะครับ ในดวงชะตา นะ ส่วนคนธาตุน้ำเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะไปดับไฟ นะครับ คุณก็จะมีโชคลาภ นะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดี ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครจะเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินในเงินคิดทองในทองรวย ปังได้เซียมซีใบที่ ห้าสิบสี่ นะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จ อันยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงานโอ้โหดีมาก นะ อย่าลืมตัวลืมตนนะครับ เอ่อ ดวงชะตาของคุณถ้าคุณมีเกณฑ์ได้งาน คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะ สิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาก็สำเร็จสมหวัง พูดถึงเรื่องความรักของท่านมีความรักมีความเข้าใจที่ดีต่อกัน ความรักก็จะมีความสุข พูดถึงในเรื่องของ อื ธุรกิจ การค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะได้รับความสำเร็จได้รับผลตอบแทน การสมัครงานท่านก็มีโอกาสได้งานทำ นะครับ คะแนนสอบก็ถือว่าได้คะแนนที่ดีมากนะ ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับ เอ่อ จะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดขยายตัว หลอดอาหาร แล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์นะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตา นะ เชื้อโรคมาเยอะแยะ นู่นนี่นั่นเห็นไหม อืม โอ้ เหล่ากงมาแล้ว เหล่ากงตีจุเอียะ นะครับ เออ เหล่ากงอาจารย์ใจดีนะ ให้ทุกวัน คุณขออะไรให้หมด <laughs> เอาไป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  <laughs> ร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะ โอเค ต่อมาจะมาพูดถึง ในเรื่องของนะครับ ดวงชะตาตาม วันเกิด นะ ถ้าพูดถึงสีที่ควรเว้นวันนี้ให้เว้น สีเขียว เว้นสีเขียวเขียวบอดี แล้วไม่ใช่สีม่วง เออ หูตาเราลัง <laughs> ตาลัง โอ้ย ตายละ สีม่วง เว้นม่วงนะ สีดีก็คือสีส้ม ฟ้าแดงขาวเขียว สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะ แดงแรงฤทธิ์ แล้วก็ทิศที่ดีคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือดีครับวันนี้ นะ ถ้าคุณจะไปหาโชคลาภเสี่ยงโชคก็ให้คุณ ไปทางทิศนี้นะครับ เป็นมงคล ทิศที่ไม่ดีคือตะวันตกเฉียง ใต้นะครับ วันนี้ตกเฉียงใต้อย่าไป เพราะคุณจะเจอโจทย์เก่า เจ้าหนี้เก่า กรรมเก่า นะครับ ต้องระมัดระวัง ตัวเลขนำโชคก็จะมี สอง หนึ่ง หก สอง หนึ่ง หก ในดวงชะตา นะ เออ ต่อมามาพูดถึงนะครับ ตามวันเกิดนะ คนเกิดในวันพฤหัสบดี นะครับ คนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยนะ ดาวพฤหัสก็คือเลขห้า นะ แต่ถ้าเป็นดวงดาวของ ดวงจีนเนี่ย ก็จะเรียกว่า บักแช ดาวพฤหัส นะครับ หรือบักเต็ก นะ เออ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ย เจ้าชะตาก็จะมีความรู้ความสามารถ โน่นนี่นั่นดีปัญญาดีครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ต่อมาดาวพระราหู คนเกิดพุธกลางคืน ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน และชาวลัคนาราศีกุม นะครับ ถ้าในดวงจีนเนี่ยดาวราหูภาษาจีนเนี่ย เรียกว่าจอหู เออ นะ จอหู <laughs> ภาษาจีนนะ คือดวงชะตาคุณเนี่ยก็อาจจะ วันนี้อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในโรงพยาบาลถ้าคุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ นู่นนี่นั่นให้ระวังสุขภาพโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยเช่นกัน นะ ต่อมาดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวคนเกิดวันศุกร์ชาวราศีพฤษภราศีตุล นะครับถ้าในดวงจีนดวงดาวพระศุกร์เรียกว่าดาวบูเขก บูเขก นะหรือกิมแชร์ นะครับเออกิมแชร์ไม่ใช่กินไม่ใช่ไม่ใช่กินแชร์ไม่ใช่นะ เอออย่าไปกินนะหลายคนแหมมาดูดูกินแชร์โกงแชร์อะไรก็ไม่รู้ถาม <laughs> หนูไม่รู้นะ <laughs> นะโม คนวันศุกร์เนี่ยถือว่าดวงคุณก็จะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง คุณก็จะมีความศรัทธาดีนู่นนี่นั่นมีเครดิตชื่อเสียง นะ ต่อมาคนเกิดในวัน วันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์ก็เป็นดาวประจำตัวคนเกิดวันอาทิตย์อยู่เป็นดาวตนุชาวราศี สิงห์ นะครับดาวพระอาทิตย์ในทางจีนเนี่ย เรียกว่าไทเอียง ไทเอียงครับ เอ่อหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าดาวทำรัง ดาวทำรัง คือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามา อย่างรวดเร็วครับ ยังไม่คาดคิดไม่คาดฝันในดวงชะตา นะ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ครับ คนวันจันทร์เนี่ยก็ดาวพระจันทร์เป็นคนเกิดวันจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนชาวราศีกรกฎ นะครับและในทาง ดวงจีนเนี่ยเรียกว่าไท่อิ่ม ไท่อิ่มพระจันทร์หรือเรียกเขาแบบแม่นางฉางเอ๋อ <laughs> นะเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี้ย ให้คุณเตรียมความพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับวันไหว้พระจันทร์แม่นางฉางเอ๋อแสงพระจันทร์จะสาดส่องให้คุณทำอะไรประสบความสำเร็จ คนยังไม่มีคู่ไม่มีแฟน ก็มีโอกาสได้ผัว นะสมหวังมีเสน่ห์ครับ เพราะฉะนั้นไหว้พระจันทร์เนี่ยแม่นางฉางเอ๋อ จะประทานพรแสงจันทร์น้ำอมฤตให้กับคุณก็คือในวันที่หก ตุลาคมหกแปด ปีนี้นะ ก็ให้คุณเตรียมความพร้อมให้ดี นะครับมันคือดีทุกอย่างเรื่องงานการเงินความรัก เสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างเต็มที่ นะครับ เออเพราะในของของดาวดาวพระจันทร์นะดาวพระจันทร์ก็เรียกกื้อมึง กื้อมึง นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวาน นะนู่นนี่นั่นดีมีฐานะความเป็นอยู่มีเงินมีทองนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารเนี่ย คนวันอังคารดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนคนเกิดวันอังคารและเป็นดาวตนุของชาวราศีเมษ ราศีพิจิก นะครับดาวอังคารเนี่ยเรียกว่าลกชุง นะครับเออนะดาวลกชุง ในดวงชะตาเนี่ย นะก็คนวันอังคารก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับในเรื่องของความ พยายามอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ ถ้าในวันนี้นะ อืมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำให้ดีที่สุด จะประสบความสำเร็จนะครับต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวัน นะวันพุธดาวพุธเลขสี่เป็นดาวประจำตัวคนเกิดวันพุธ กลางวันแล้วเป็นดาวประจำราศีมาเมถุน แล้วก็ชาวราศีกันย์ นะครับเออแล้วก็ถ้าในดวงจีนเรียกว่า ดาวบุงขิก นะครับบุงขิก นะหรือจุ้ยแชร์ <laughs> ธาตุน้ำ เอ่อ ดื่มจุ้ย นะเจี๊ยจุ้ย นะครับเจี๊ยเตเจี๊ยมวยเจี๊ยจุ้ย นะเจี๊ยโกปี นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณวันนี้จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสาร ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนู่นนี่นั่นจากผู้รับผู้ใหญ่เป็นอย่างดีครับ ไม่มีปัญหา คนที่ช่วยเหลือก็เป็นคนที่ใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อย ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาคนวันเสาร์ นะ คนวันเสาร์เนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวคนเกิดวันเสาร์และชาวราศีมังกร ดาวเลขเจ็ด นะดาวเลขเจ็ดในทางดวงจีนเรียกว่าพัวคุง นะครับเอ่อผัวคุงเนี่ยพวกคุงผัวคุง <laughs> โถยแชร์ นะไม่ใช่เท้าแชร์ไม่ใช่นะ เออเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ก็ระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามานะครับ ปัญหาเก่าๆไม่ใช่ปัญหาใหม่ นะคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงแล้วไม่ควรไปงานศพ นะครับถ้าเป็นบุคคลสำคัญก็ให้คุณใส่ซองทำบุญเข้าไปดีที่สุด ในดวงชะตา นะครับเอออันนี้ก็เป็นดวงดาวของจีนนะ เออก็คือทั้งไทยทั้งจีนที่พูดไปอ่ะ มันคือชื่อของดาว นะครับแต่ต้องแยกกันนะคุณต้องแยกระหว่างโหราศาสตร์ไทยกับโหราศาสตร์จีน ไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้ต่อมา มาพูดถึง ในดวงชะตาเนี่ยตามไดอารี่โหรปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์วันนี้ ดวงชะตาเนี่ยนะครับ ราหูเสียเนปจูนเสียอยู่แล้วก็ดาวพระเกตย้ายตีสองสิบสองนะครับเกตก็เข้าสู่ราศีพฤษภเล็งชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภมาก นะครับเออดาวพระจันทร์กื้อมึงเป็นมหาอุด นะวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับเออแล้วก็จันทร์ทับดาวมฤตยูช่วง สิบแปดนาฬิกาเก้านาที ก็ อาจจะคิดมากโน่นนี่นั่นนะครับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง และในวันนี้ดาวพระอาทิตย์เสียนะครับ พระอาทิตย์เสีย ประมาณ อ๋อมีเวลาอยู่เฮ้ยนะเอาบอกประมาณประมาณเที่ยงเที่ยงเออ <coughs> ดวงชะตาเนี่ยดวงคุณประมาณเที่ยงไปแล้วดาวพระอาทิตย์เสีย ไท่เอียงหรือทำลังเสียนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ระวังไว้นิดนึงอุบัติเหตุ บนทางบก นะครับอย่าขับรถเร็วระวังสุนัขกัดคนกัดคนทำร้าย นะเลือดตกยางออกเนี่ยระวังนิดนึงมีดบาดกระดาษบาด นะครับของมีคมนะ โอเคอันนี้ตามที่บอกไป ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตา ตามปฏิทินของจีน นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีเป็น อ่าเป็นวันไหว้ ทีกงแชร์ด้วยนะครับในดวงชะตา นะก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเป็นมงคล นะครับแต่นะ แล้วก็วันนี้ธาตุไฟ วันนี้ธาตุไฟนะครับวันม้าเพราะฉะนั้นคนปีชวด หนูไม่ดีเพราะหนูนิ่งๆอยู่เฉยๆครับ นะคนม้าเต็มที่แต่คนม้าต้องระวังสะดุดขาตัวเองนะครับวันนี้ไม่เหมาะกับการฟ้องร้องทำเตาไฟ ห้ามเดินทางไกลนะครับไม่ควรเดินทางไกลนะแต่ถ้าใกล้ๆไปได้ วันนี้หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบครกเตาไฟห้องนอน วันนี้เหมาะกิจกรรมขอพรเซ่นไหว้สร้างบ้าน นะตัดเสื้อผ้าแต่งงานตั้งเตียง นะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือตะวันตก ช่วงเวลาที่ดีก็คือสิบ ตีห้าถึงเอ้ยตีสามถึงตีห้า สิบเอ็ดโมงถึงสิบ ห้านาฬิกา หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม นะครับ สีเสริมประจำวันก็จะมีแดงส้มชมพูม่วง สีโชคลาภก็คือสีฟ้า น้ำเงินสีดำ นะครับ ดวงชะตาประจำในวันนี้นะ โอเคต่อมา มาพูดถึงคนตามราศีจากเริ่มชาวราศีเมษ นะครับแต่ชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะเห็นบนหน้าจอนะ เมฆแดงๆข้างบนครับ เป็นต้นธาตุไฟ กรกฎครับเป็นราศีแม่ธาตุ กรกฎแม่ธาตุน้ำ ตุลแม่ธาตุลม <coughs> มังกรแม่ธาตุดิน นะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชาวถ้าเรื่องงานดาวพระเสาร์วันนี้เสียนะ ต้องระวังปัญหาเก่าๆเรื่องงานของคุณและโชคลาภจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันเอาไว้ ดาวประจำตัวคุณก็ วันนี้วันศุกร์วันที่หกยังต้องพรุ่งนี้เตรียมตัว <laughs> นะดวงชะตาคุณเนี่ย ในช่วงนี้ติดต่อสื่อสื่อสารนู่นนี่นั่น การเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ วางแผนให้ดีต่อมาชาวราศีพฤษภ คนพฤษภดวงชะตาคุณเนี่ยดวงดาวคุณในช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้น นะครับก็จะมีความสุขมีคนให้ความเคารพนะแต่คุณต้องระวังความเสียหายเรื่องงานด้วย ดาวอาทิตย์คุณไอ้ไม่ใช่ดาวอังคาร อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ เอ่อคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะ ต่อมาชาวราศีเมถุนคนเมถุนดวงชะตาคุณเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวการงานเป็นวินาศค่อยเป็นค่อยไปครับการงานคุณยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคนเมถุนเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคต่างกัน นะครับเมื่อวันก่อนเมถุนก็โดนให้ออกจากงาน เออเขาลดค่าใช้จ่ายอะไรกันไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพระจันทร์คุณก็ไปอยู่ ไหนเนี่ยวินาศครับเออการเงินคุณเก็บเงินไม่อยู่นะมีรายจ่ายนะครับต้องระวังระวังนิดนึง ต่อมาชาวกรกฎคนกรกฎดวงชะตาคุณการงานเสียหายอังคารยังไม่ดีนะครับ นะแล้วพรุ่งนี้ยิ่งเสียหนัก ดวงชะตาคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี นะครับทำอะไรก็แล้วแต่โดยความไม่ประมาทนะแต่การเงินคุณยังมีเข้ามาอยู่นะครับ ต่อมาชาวราศี สิงห์ คนลัคนาสิงห์ดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพระศุกร์ไปอยู่มรณะการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับงานคุณต้องเดินทางทางไกลถึงจะดีประสบความสำเร็จ นะครับถ้าคุณเดินทางใกล้ๆมันจะมีแต่ปัญหา นะบางคนบ่นโอ้ยเดินทางไกลจริงๆเลย ไปเหนือล่องใต้อะไรเงี้ยไกลเหลือเกิน ให้คุณคิดไว้ว่ามันดีครับ จะไปบ่นมันดีไกลมันดีแต่ไอ้ไกลๆมันจะมีความ ปัญหาเกิดขึ้นนะคุณอ่ะ เออเพราะฉะนั้นยิ่งไกลยิ่งดีไปเลยคุณไม่ต้องไปคิดมาต่อสิ่งใดครับ ไม่ได้ตรงตามดวงคุณน่ะ นะเพราะคนราศีสิงห์น่ะ ไปไกลๆนะเออไปไกลซะอืม ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ คนลัคนาราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ย ดาวพุธคุณไปอยู่อริครับโอ้ย พุธอริก็ต้องระวังนะ แต่คุณก็ต้องคิดอีกอย่างมองชึบชึบ ฉกฉวยช่วงชิงครับ <laughs> ต้องมองก่อนนะเออไม่ใช่ว่าไป ฉกฉวยแบบ ไม่วางแผนไม่ได้ นะครับเราไม่ได้โกงเขา มันคือโอกาสที่เปิดใครทำไม่ได้กูทำเองอะไรเงี้ย <laughs> คุณก็ลองไปดูซะ โน่นนี่นั่น นะ ต่อมาชาวราศี ตุล คนราศีตุลเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็ฉกฉวยช่วงชิง นะครับเเพราะฉะนั้นก็ทำให้ดีที่สุดนะครับการเงินยังไงก็ประสบความสำเร็จในสองเดือน ไม่ว่าการเงินจะอย่างไรก็ตามนู่นนี่นั่นสองเดือนทำไปเลยครับจะประสบความสำเร็จ นะต่อมาชาวราศีพิจิกคนพิจิกดวงชะตาคุณดาวการงานอยู่สหัสช้าการงานวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ด้านการเงินการทองก็มีเงินเข้าเป็นอย่างดี นะครับมีรายได้เข้ามา ส่วนในเรื่องของ ความรัก นะความรักก็ดาวศุกร์คู่ครองดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูคนราศีธนูเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพุธไปอยู่สหัสช้าพูดคุยติดต่อเจรจาประสบความสำเร็จ นะครับแต่เพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ต้องระมัดระวังนิดนึง แสดงความคิดเห็นลงสื่อออนไลน์โซเชียลก็ต้องระวังนะครับ ต่อมาชาวราศี มังกร <coughs> คนมังกรดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยดาวพระศุกร์คุณก็วันนี้ดีขึ้น นะครับจะประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในสังคมครับแต่ดาวประจำตัวคุณเสียนะพอได้เงินมาจะมีรายจ่ายรออยู่ นะครับ ต่อมาชาวราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารยังอยู่ปุตตะ ยังดีอยู่ แต่พรุ่งนี้ไปคุณต้องระวัง ต้องใจเย็นเพราะว่ามันจะมีอะไรเข้ามา กระทบ อารมณ์โทสะของคุณ นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง แต่ในเรื่องของการเงินพฤหัสยังมีเงินเข้าอยู่ครับ ต่อมาชาวราศี มีนคนมีนดวงคุณด้านการงานดาวพฤหัสบดีสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ดาวพฤหัส standby โฟตลอดไม่มีปัญหา ดาวศุกร์วันนี้คุณก็ดี ความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณ นะครับยังมีเงินเข้าบ้านดีอยู่นะของชาวลัคนาราศีมีน นะครับก็ขอให้โชคดีนะเออโอเคครบแล้วทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ